ภายใต้ความเงียบเขาคิดอะไรอยู่ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Fool พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุลมแล้วก็คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนอ่อนหวาน เป็นคนที่จริงใจรักใครรักจริงนะคะ The Fool ขึ้นมานะคะ เป็นคนโสดไหม ตอนนี้สถานะความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในใจไม่มีการผูกมัดไหม ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่า พลังงานของคุณไม่ใช่คนโสดสนิทนะคะ โสดมีคนในใจนะคะ โสดมีคนที่คิดถึง แต่ว่าพลังงานของคนที่คิดถึงอาจจะมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน คนใกล้ตัว คนรอบตัวของคุณไม่เห็นด้วยในการคบกันของคุณกับเขาหรือเปล่า หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณกับตัวเขาเองนะคะ มีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกัน มีการหยุดนิ่งจากกันไป พลังงานของความคิดถึง ความเหงา ความเศร้านะคะ นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา นึกถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ร่วมกัน แล้วก็นึกถึงอนาคตที่อยากให้เป็น อยากให้มีเขาอยู่ในอนาคตของคุณด้วย แต่ว่าตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วงของความนิ่งหาย ความขาดหาย การไม่ได้ติดต่อ มีความเว้นว่างระหว่างกันนะคะ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาจีบคุณก็ตาม หัวใจของคุณยังเป็นของเขา หัวใจของคุณยังเก็บไว้ให้เขานั่นเองนะคะ หากว่าตรงกับพลังงานของคุณ เราไปดูพลังงานของเขากันต่อนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะคะ เขาจะเป็นใคร Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ แปดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของ คนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขามีความนิ่งนะคะ มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีใจเย็นนะคะ เป็นคนละเอียดรอบคอบ พลังงานของเขาที่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเร่งร้อน ไม่ค่อยรีบร้อนเกี่ยวกับความรักนะคะ ทำหน้าที่การงาน ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตก่อน เราก็เป็นคนที่รักใครรักจริง รักมั่นคงด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นคนทางไกล แล้วก็มีอายุห่างกัน ตัวเขามีเกณฑ์ว่าจะอายุเยอะกว่าคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าภายใต้ความนิ่งเงียบของเขานั้น เขาคิดอะไรอยู่ ขอดูความรู้สึกและความคิดในใจเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้หน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไง ห้าถ้วยนะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีความท้อ มีความเหนื่อย มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะหมายถึงตัวเขาเองนะคะ มีความติดขัดในบางเรื่องราว โดยเฉพาะด้านการเงินนะคะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นบททดสอบที่เข้ามาพิสูจน์ เป็นบทเรียนที่เข้ามาพิสูจน์ความรักของคุณแล้วก็เขานะคะ เก้าไม้นะคะ ช่วงเหนื่อย ช่วงท้อนะคะ แต่ไม่ว่าจะเหนื่อยจะท้อยังไง เขาไม่เคยถอดใจ เขาไม่เคยหมดใจนะคะ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจเขา พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มาทั้ง ห้าเหรียญแล้วก็เก้าไม้นะคะ เก้าไม้คุณคือคนสำคัญนะคะ เรื่องราวสำคัญที่สุด คนที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เขาจะไม่ปล่อยมือแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยจะท้อ จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันขนาดไหนเนาะ ห้าเหรียญนะคะ ก็อาจจะทะเลาะกันนะคะ ต่างคนต่างมีผ้าพันแผล แต่ก็ไม่ปล่อยมือจากกันหรือว่าไม่ทิ้งกันนะคะ ยังนั่งอยู่ด้วยกันอยู่ พยายามที่จะปรับตัวปรับใจ พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะรอให้เวลานะคะ ให้เวลาผ่านไปให้ใจนิ่งให้ใจเย็นก็ได้นะคะ เด็กถือไม้นะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอย ข่าวดีที่รอคอยนะคะ สิ่งดีๆที่รอคอย The Sun นะคะ ความใส ความสว่าง ความกระจ่าง ความสุข ความสมหวัง หรืออาจจะหมายถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรที่ ที่ลังเลที่สงสัยเลยนะคะ ในความสำคัญของคุณที่มีต่อใจเขา แม้ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจ การเงินติดขัดก็ตาม โชคชะตาเข้ามาทดสอบ ความรักที่คุณทั้งคู่มีให้กัน ความอดทนที่คุณทั้งคู่มีให้กัน หรือว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาก็ไม่สามารถทำให้เขา รู้สึกลังเลหรือสับสนในความรู้สึกที่มีต่อคุณได้นะคะ คุณก็คือสิ่งดีๆ คนดีๆที่เขารอคอยแล้วก็เป็นความสุขเป็นความสมหวังเป็นคนสำคัญในในหัวใจของเขาในชีวิตของเขานะคะ พลังงานของคุณก็ไม่เคยลืมเขาก็คิดถึงเขาแล้วก็รักเขาหวังดีนะคะ ปรารถนาดีต่อเขารู้สึกว่ามีความคลิกกันมีความรักที่พอดีที่เติมเต็มกันและกันนะคะ แต่ว่าตัวเขาในตอนนี้อาจจะไปโฟกัสที่การงานการสร้างฐานะไหมนะคะ แล้วก็อยู่ห่างไกลกันด้วย อาจจะไม่รีบร้อนจะไม่รีบเร่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ดูเย็นๆดูจืดๆ ทำให้คุณไม่แน่ใจนะคะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีช่องว่างระหว่างกัน แต่ไม่ว่าจะยังไงพลังงานของเขา คุณก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจเขา พลังงานของตัวคุณเองแม้จะมีใครเข้ามาจีบมีใครเข้ามาชอบ คุณก็หันหลังให้กับทุกถ้วยนะคะ เพราะว่าภายในใจของคุณนั้นมีแค่เพียงเขาคนที่คุณคิดถึงแล้วก็ คุณไม่สามารถจะลืมเขาได้นะคะ ในหัวใจของคุณนะคะ เก็บไว้ให้เขาเพียงคนเดียว คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณที่สุดแล้วนั่นเองนะคะ ภายใต้ความเงียบเสียงที่ดังที่สุดในหัวใจเขาก็ยังเป็นเสียงของคุณอยู่เช่นเดิมนะคะ